สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อสวยรับซัมเมอร์นะคะ คุณลูกค้าเป็นงานผ้าชีฟองปักฉลุขึ้นมาใหม่นะคะนำผ้ามาปักขึ้นมาใหม่เป็นลายผีเสื้อค่ะ คุณลูกค้า ทั้งผืนเลยค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ให้เห็นช่วงลายนะคะ ทรงคอวีนะคะ รอบคอก็มีการนำผ้ามาแต่งระบายโดยรอบอะค่ะ คุณลูกค้า ด้านหลังค่ะ มีซับในเย็บติดให้นะคะ คุณลูกค้าเพนนีใส่ไซส์ S อกประมาณ สามสิบห้า ครึ่งนะคะ คุณลูกค้า เกือบเกือบสามสิบหก ค่ะ ความยาวก็อยู่ประมาณที่ ยี่สิบสอง ครึ่งนะคะ สะโพกอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้ทำมาทั้งหมด หก ขนาดนะคะ S M L X L สอง X สาม X อะค่ะ คุณลูกค้าก็คือ สามสิบห้า ครึ่ง ตีเป็น สามสิบหก ดีกว่านะคะ จะได้จำกันง่ายๆ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ค่ะทำมาสองสีนะคะ สักครู่ค่ะเพนนีใส่นี่คือสีม่วงนะคะ เพนนีใส่ไซส์ S สีม่วงนะคะ บางไซส์เริ่มขาดแล้วนะคะ สีเขียวค่ะ คุณลูกค้า สีเขียว olive นะคะ คุณลูกค้า ให้ดูลายนะคะ ปักผีเสื้อ ปักขึ้นมาใหม่ทั้งผืนค่ะ คุณลูกค้า สีเขียวก็สวยคลาสสิกอะค่ะ แต่งระบาย รอบคอก็มีการนำผ้ามาปักเย็บเชิงรอบคอให้ดูสวยหวานแล้วนะคะ นี่นะคะ ซับในเย็บติดให้นะคะ ใส่ออกงานได้เลยค่ะ ใส่ออกงานใส่ทำงานได้หมดเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ มีตะกร้าสินค้าให้เช่นเดียวกันนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์บันทึกโพสแชร์โพสด้วยนะคะ น้อมรับทุกออเดอร์ค่ะ รุ่นนี้สินค้าบางไซส์บางสีเริ่มขาดแล้วนะคะ ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสวยรวยปังมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ